สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ เศรษฐกิจ และสังคมปัจจุบันให้กับเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนได้ นำมาไปเป็นข้อคิดและ ลอง นำมาปฏิบัติหมายความว่า เราต้องช่วยกันในเรื่องของ ทำสิ่งที่ ไม่ดี หรือสิ่งที่เป็นในเรื่องของ สร้างนิสัยไม่ดีนะครับนะให้เป็นคนที่มีนิสัยดี ลุงบุญส่งจะไม่พูดพาดพิงถึงใครพูดถึงระบบในเรื่องของ การดำเนินในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของ การเขาเรียกว่านำไปสู่ในเรื่องของ ความอยู่ดีกินดีนำไปสู่ในเรื่องของความสุขที่ยั่งยืน และมั่งคั่งและมีความสุขครับ นี่คือลุงบุญส่งให้เห็นเป็นดูให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่ก็คือในเรื่องของ ลุงบุญส่ง เคยเป็นผู้บริหารมา ในระดับท้องถิ่นในระดับตำบล ลุงบุญส่ง จะทำดีแค่ไหน คนที่เขาไม่ชอบไม่รักเขาก็ ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ส่งเสริมสนับสนุนนี้เป็นในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าความทิฏฐิมานะของคนเราที่โกรธเกลียดชัง เป็นธรรมดาครับเพราะลุงบุญส่งนั้น ไต่เต้ามาจากในเรื่องของการสู้กันด้วยหลักการและอุดมการณ์ครับ ลุงบุญส่ง จึงอยู่ไม่ได้ครับในวงการในเรื่องของ การเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนั้นซึ่งเป็นเรื่องยากมากๆเพราะว่า คนเรานั้นลุงบุญส่งเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่คนเรานั้นยึดมั่นถือมั่นนะครับนะในเรื่องที่ สิ่งดีที่มี ประโยชน์ก็มีสิ่งไม่ดีที่ไม่มีประโยชน์ก็มี นี่ลุงบุญส่งจะเล่าให้ฟังว่าที่ว่าลุงบุญส่งมีประสบการณ์หรือในเรื่องของความรู้ในเรื่องของ การดำเนินงานนั้น ลุงบุญส่งก็ถือว่า ลุงบุญส่งมีมากพอสมควรครับที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แต่ก็ติดในเรื่องของเขาเรียกว่า ธนาธิปไตย นะครับนะ เงินต้องมาก่อน นี่คือติดอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าลุงบุญส่งนั้น ไม่มี ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่จะไปแลกเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของ คะแนนเสียง ลุงบุญส่งก็ ตกอับ ตกในเรื่องของกระป๋องไป นี่มันเป็นอยู่อย่างนี้วนเวียนอยู่อย่างนี้โดยตลอดครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเรานั้นที่ลุงบุญส่งบอกว่ายึด มั่นถือมั่น อยู่กับเรื่องที่ไม่ดีเสียส่วนใหญ่ การเมืองหรือสังคมของเราก็ไม่ได้ก้าวไปไหนครับก็วนเวียนอยู่ลักษณะเดิมๆ นะครับนะเขาเรียกว่า จนกระจายร่ำรวยกระจุกอยู่เฉพาะที่เฉพาะที่เฉพาะแห่ง นี้ผมขอฝากไปถึงในเรื่องของ ผู้ที่มีอำนาจในเรื่องของการบริหารเพื่อที่จะให้นำไปสู่ในเรื่องของประชาชนอยู่ดีกินดี สิ่งแรกนั้น ท่านต้องทำอย่าง เร่งด่วนนั้นก็คือในเรื่องของ ชลประทานหรือเขาเรียกว่าผันน้ำเข้าสู่พื้นที่ ในระดับที่ต่างๆที่น้ำยังไม่ทั่วถึงให้พี่น้องประชาชนนั้น มีที่ทำกินมีน้ำ ใช้ในเรื่องของการเกษตรให้ทั่วถึงครับถึงแม้ว่าเขาไม่มีเงินเขาปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกพืชผักต่างๆเพื่อที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นั้นก็คือน้ำครับ นี้เราประเทศไทยนั้น ก็มีในเรื่องของพื้นที่อุดมสมบูรณ์และมีแหล่งน้ำอยู่ มากมายที่เราจะกักเก็บเอาไว้เป็นในเรื่องของพื้นที่การเกษตร นี้ลุงบุญส่งชี้ให้เห็นครับ ท่านอย่าไปคิดว่าจะแก้อย่างอื่นนำมาแก้ปัญหาความยากจน ยากครับถ้าท่านไม่แก้ในเรื่องของต้นเหตุของปัญหานั้นก็คือในเรื่องของ น้ำทำการเกษตรครับ ท่านจะมุ่งเอาไปถมในเรื่องของ อื่นๆที่ท่านหวัง มีส่วนต่างหรือส่วนรายได้อื่น นอกเหนือจากในเรื่องของส่วนที่ ได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม นี้ลุงบุญส่งฝากคิดถึงหรือฝาก ไปถึงในเรื่องของผู้บริหารครับ ถ้าท่านแก้ตรงนี้ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือในเรื่องของ ครัวของโลกครับ เพราะประเทศไทยนั้นมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำมีแหล่งเพาะปลูกมีแหล่ง ที่จะต้องผลิตอาหารเลี้ยงโลกได้ นี้ท่านต้องรีบทำครับ เมื่อคนเรานั้น ไม่มีเงินแต่มีอาหารที่จะกิน นะครับนะนี้ลุงบุญส่ง ต้องออกมาเลี้ยงควายก็เพราะว่า ลุงบุญส่งดูแล้วนั้นถ้าเราดันทุรัง เรามีแต่ หนี้กับ ในเรื่องของความจน จนทั้งในเรื่องของ ปัญญา นะครับนะ นี้ลุงบุญส่งออกมาในเรื่องของมาพิสูจน์ว่า ทำไมมันจึงขัดในเรื่องของอุดมการณ์ของลุงบุญส่งบางครั้งเรามีอำนาจ ในเรื่องของการบริหารแต่อำนาจการตัดสินใจอำนาจการดำเนินงาน บางครั้ง ทางฝ่ายที่ผู้ที่ควบคุมก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องมันเป็นที่เรื่องที่ผิด เห็นไหมล่ะครับนี่ลุงบุญส่งเล่าให้ฟังนะครับนะ แล้วก็มีส่วนอื่นๆอีกนะครับนะที่เขาทำหน้าที่กันโดยที่ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยมีความจริงใจครับ หน้าที่ก็คืออย่างปัญหาของกฎหมายที่ล้าหลังที่ไม่สามารถที่จะ นำมาใช้ในเรื่องของ การบริหารประเทศชาติบ้านเมือง แต่ท่านก็ยัง ไม่ค่อยที่จะ แก้ไขให้มันทันสมัยให้มันทันต่อเหตุการณ์ ท่านต้องทำหน้าที่จริงจังครับ ในเรื่องของปราบปรามในเรื่องของ การ คอร์รัปชันการฉ้อโกง ท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายครับ ถ้าท่านอยากจะเป็นกันตลอดไปนั้นลุงบุญส่งขอฝาก แนวคิดและอุดมการณ์ของลุงบุญส่งว่า ท่านมีอำนาจแล้วท่านต้องรีบทำครับ เขาเรียกว่าผู้บริหาร สูงสุด ต้องทำให้โปร่งใสกระจ่าง ในเรื่องของ โครงการต่างๆท่านต้อง อย่าให้มีการทุจริตครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ส่วนต่างอื่นๆและในเรื่องของ การเขาเรียกว่า คดโกงในเรื่องของเชิงนโยบาย ท่านต้องผิดแล้วท่านต้องรีบแก้ไขต้องรีบปรับปรุง แล้วท่านมี เขาเรียกว่ามีอำนาจที่จะกระจายในเรื่องของ เขาเรียกว่าการแบ่งปันในเรื่องของ ทรัพยากรของประเทศเราให้กระจายไปสู่ทั่วถึงทั่วทุกคนที่ มีโอกาสที่จะต้องได้รับสิทธิ์ตรงนั้นท่านต้องรีบทำครับ ท่านจะเป็น พระเอก หรือนางเอกหรือจะเป็น ผู้ที่เขาเรียกว่า ขี่ม้าขาวมาช่วย ก็ลุงบุญส่งก็ขอฝากว่าจะขอชมเชยแต่ตรงนี้นั้นก็ขอฝากเป็นแนวคิดว่า ถ้าท่านแก้ตรงนี้ได้นะครับนะท่านก็จะเป็นไปเถอะครับประชาชนนั้น ได้รับผลประโยชน์อย่างทั่วถึงโดยความเป็นธรรม แล้วท่านต้องนำในเรื่องของ ธรรมาธิปไตยคือหลักพระพุทธศาสนานั้นเข้ามาช่วยเสริม ในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของความ ดำเนินการในเรื่องของ การบริหารเพื่อให้คนเรานั้น ได้รับความเป็นธรรม บริหารโดยความซื่อสัตย์สุจริตนี้ลุงบุญส่งบอกว่า ต้องรีบทำครับ ไม่ต้องไปหาอะไรมากครับท่านมีอำนาจแล้วท่านก็ตัดสินใจดำเนินการ โดยเด็ดขาดครับ นี่คือในเรื่องของที่แนวคิดและ อุดมการณ์และในเรื่องของวิสัยทัศน์ของลุงบุญส่ง ที่ในเรื่องของ การที่จะส่งในเรื่องของ ไป สู่ครัวโลกนั้นครัวโลกนั้นคนเรา นะครับนะคิดได้ทำแต่ทำไม่ได้นั้นมันติดขัดตรงไหนท่านต้องรีบแก้ครับ เพราะว่าศักยภาพของประเทศไทยนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั้นชี้ให้เห็นว่า เศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นที่จะแก้วิกฤตต่างๆได้ นั่นก็คือในเรื่องของ การทำให้นะครับเพียงพอหรือพอเพียงในเรื่องของ การกินอยู่ก่อนนะครับนะถ้าเรามี อาหารการกินมีอะไรแล้ว ก็เท่ากับมีเงินอยู่ในมืออยู่แล้วเพราะไม่ต้องซื้อหา ทำกินได้เป็นส่วนใหญ่ ก็ทำให้เศรษฐกิจนะครับนะ ที่บอกว่ามันแพงทั่วแผ่นดินนั้นมันก็จะหายไป เพราะประชาชนมีอยู่มีกินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา สินค้าทางตลาดนั้นก็จะเริ่มลดลง ที่มันแพงก็เพราะว่ามันมีน้อยมีคนผลิตน้อย เขาก็ต้องขึ้น เห็นไหมล่ะครับ ถ้าเรามาแก้ในลงที่ว่าที่ลุงบุญส่งบอกเป็นโจทย์แรกนั้นก็คือในเรื่องของ ระดับน้ำทำการเกษตรแล้วมีบางประเทศครับเขาทำทะเลทรายให้เป็นการเพาะปลูก เห็นไหมล่ะครับเขาใช้เทคโนโลยี ปัญญาในเรื่องของประดิษฐ์ เข้ามาช่วยเห็นไหมล่ะครับ ถ้าท่านไม่รีบแก้ต่อไปนั้นคนก็จะต้องตกงานกันมากมายก่ายกอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาใช้ในเรื่องของ ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเสริมเพิ่มแต่ง เสริมงานใช้ให้มีประสิทธิภาพ เราต้องรีบปรับตัวรีบดำเนินการเพื่อให้เราอยู่รอดนี่คือวิสัยทัศน์และของลุงบุญส่งที่ฝากไปถึงผู้มีอำนาจที่บริหารประเทศชาติ ยังไม่สำเร็จ ขอฝากเป็นข้อคิดครับ สิ่งที่ผิดไปแล้วก็ถือว่าแล้วไป ลุงไม่ถือโทษโกรธใคร และไม่ เขาเรียกว่า ไม่ซ้ำเติมใครแต่ท่านมีโอกาสแล้วท่านก็ต้องรีบทำครับ สิ่งที่มันมีปัญหาสิ่งที่มันมีความยากจนอยู่ ทั่วทุกหนและแห่งก็เพราะว่า รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายนั่นเอง นี่คือแนวคิดและวิสัยทัศน์ของลุงบุญส่ง ที่ต้อง กระโดดออกจากวงการในเรื่องของ การเมืองท้องถิ่นออกมาแล้วฝากถึง ข้าราชการนะครับทุกท่านด้วย ท่านอย่าเช้าชามเย็นชามทำตามที่ ท่านเหมือนกับคอร์รัปชันเวลาคอร์รัปชันตัวเอง ไม่ทำงานให้เต็มที่เต็มศักยภาพของท่าน อย่าลืมนะครับ ประเทศชาตินั้นได้มาก็คือเงินภาษีมาบริหารประเทศชาติ ถ้าท่านทำงานแล้วไม่คุ้มกับภาษี ไม่คุ้มกับ เงินงบ นะครับต่างๆที่ลงไป ท่านก็เหมือนกับบางประเทศครับที่กำลังโละอยู่ นะครับนะ ที่มี ก็เรียกว่ารายจ่ายล้น รายรับ เห็นไหมนะครับ สิ่งต่างๆนี้เราต้องท่านเราคนต้องปรับตัวต้องช่วยกันนะครับนะ เพื่อที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าร่ำรวยอย่างยั่งยืน และอยู่อย่างมีความสุขครับครับลุงบุญส่งขอนำเสนอและเล่าเรื่องในเรื่องของ สังคมและ การเมืองบ้างนะครับนะเพื่อให้ท่านลองเก็บไปคิดและนำมาปฏิบัติดู ว่าเราจะช่วยกันได้อย่างไรครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ